แน่นอนว่า headline สำคัญในตอนนี้ของตลาดยังคงวนเวียนอยู่กับการ repricing หรือการรับรู้ราคาใหม่เรื่องแนวโน้มการดำเนินนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางหลักๆของโลกนะคะ โดยสถานการณ์ในวันนี้ ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB เนี่ยคาดว่าจะเป็นผู้นำในการกลับมาลดดอกเบี้ยแทนที่เฟดสะท้อนภาพรวมเศรษฐกิจของยูโรโซนที่ดูไม่สดใสเท่าฝั่งสหรัฐทำให้การลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจดูมีความจำเป็นมากกว่า แม้ว่าล่าสุดนะคะ GDP ไตรมาส 1 ของยูโรโซนจะยังขยายตัวที่ 0.3% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า และดีกว่าคาดที่ 0.1% แต่คาดการ GDP ไตรมาส 2 ก็คาดว่าจะชะลอตัวลงต่อ ประกอบกับเงินเฟ้อของยูโรโซนนะคะ ก็ไม่ใช่ปัจจัยกดดัน ECB อีกต่อไป เห็นได้จากแนวโน้มที่ชะลอตัวลงต่อเนื่อง โดยเฉพาะเงินเฟ้อด้านบริการที่เริ่มสะท้อนต้นทุนราคาพลังงานที่ลดลง ด้วยเหตุนี้เองนะคะ ทาง Capital Economics จึงประเมินว่า ECB จะเริ่มลดดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนนี้ที่ 0.25% และจะ front load การลดดอกเบี้ยด้วยการลด 5 ครั้งในปีนี้ จากระดับ 4% สู่ระดับ 2.75% และจะลดความเร็วการลดดอกเบี้ยลงในปี 2025 โดยจะสิ้นสุดการลดดอกเบี้ยเมื่อแตะระดับ 2% ในช่วงกลางปีหน้า แต่สำหรับฝั่งสหรัฐนะคะ ความไม่แน่นอนยังคงสูง ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมารายวันทำให้ตลาด speculate เรื่องไทม์ไลน์การลดดอกเบี้ยครั้งแรกกันอย่างสับสน โดยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตลาดมองค่อนข้าง dovish จากการรายงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ปรับขึ้นน้อยกว่าคาด โดยเพิ่มขึ้นเพียง 175,000 ตำแหน่ง น้อยกว่าคาดที่ 240,000 ตำแหน่ง ด้านอัตราการว่างงานก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็น 3.86% ทั้งนี้นะคะ แม้ว่าแรงงานจะเข้าสู่ตลาดมากขึ้น แต่ก็หางานได้ยากขึ้นเช่นกัน สอดคล้องกับค่าแรงเฉลี่ยต่อชั่วโมงที่แม้จะเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ชั่วโมงการทำงานเนี่ยน้อยลง ส่งผลให้รายได้โดยรวมลดลง ทำให้โอกาสการลดดอกเบี้ยของเฟดในเดือนกันยายนในเส้นสีน้ำเงินนะคะ ปรับขึ้นมาอยู่ที่ราว 50% อีกครั้ง หลังจากลงไปแตะต่ำกว่า 40% ก่อนหน้านี้ หลังตัวเลขเงินเฟ้อเดือนมีนาคมนะคะ ออกมาสูงกว่าคาด ด้านโอกาสการลดดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดในเดือนธันวาคมก็ลดลงมาอยู่ที่แถวๆ 30% อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือการ rebound ของหุ้นจีนในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะนำโดยหุ้น tech ที่จดทะเบียนในฮ่องกง โดยมีหลายปัจจัยที่ทำให้หุ้นจีนปรับตัวขึ้นดีนะคะ เช่น GDP ไตรมาส 1 ที่ออกมาเติบโตได้ดีกว่าคาด มาตรการสนับสนุนตลาดทุนของภาครัฐ ลดการ short selling การประกาศซื้อหุ้นคืนของบริษัท tech จีนอย่าง Tencent และ Alibaba ความสัมพันธ์ที่ดูดีขึ้นกับสหรัฐหลังการมาเยือนของนายแอนโทนี บลิงเคนและการประกาศเพิ่มความยืดหยุ่นให้ PBOC นะคะ ควบคุมความผันผวนของ bond yield ผ่านการเทรดพันธบัตรในตลาดรองได้ ไปจนถึงล่าสุดนะคะ การเน้นย้ำมาตรการผ่อนคลายของภาคอสังหาในการประชุมโพลิตบูโร โดยยอมรับนะคะว่าการแก้ไขปัญหาภาคอสังหาที่ผ่านมาไม่ได้ประสิทธิภาพตามที่หวัง จึงต้องมีมาตรการใหม่ๆ เพื่อจัดการให้ตลาดบ้านเนี่ยเข้าสู่จุดสมดุล หรือแก้ปัญหาเรื่อง oversupply ให้ดีกว่านี้ ทีนี้คำถามสำคัญคือการ rebound รอบนี้จะไปต่ออีกได้หรือไม่ และจะขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง จากการประเมินของ Goldman Sachs นะคะ ระบุว่ามี 4 ปัจจัยสำคัญ ที่จะช่วยสนับสนุนให้หุ้นจีนไปต่อได้ คือ 1 GDP ไตรมาส 2 ที่ควรจะต้องฟื้นตัวต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ที่ผ่านมา เนื่องจากนักลงทุนในตลาดทุนจีนให้น้ำหนักกับตัวเลขการเติบโต quarter on quarter มากกว่า year on year โดยผลตอบแทนในอดีตส่วนมากนะคะ จะเป็นบวกได้ในช่วงที่ GDP ดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า ข้อที่ 2 นะคะ การเติบโตกำไรสุทธิของบริษัทจดทะเบียนที่ยังต้องแข็งแกร่ง หมายถึงปัจจัยพื้นฐานของบริษัทจีนที่จะช่วยหนุนราคาหุ้นให้ไปต่อได้ แต่หากดูคาดการณ์ EPS ล่าสุดนะคะ อาจมีเพียงกลุ่มเทค โดยเฉพาะอินเทอร์เน็ตที่มีการปรับคาดการณ์กำไรสุทธิขึ้น จึงอาจต้องติดตามปัจจัยนี้กันต่อไป ข้อที่ 3 นะคะ นโยบายผ่อนคลายที่ต่อเนื่อง และมีรายละเอียดเพิ่มเติม โดยนโยบายการคลังนะคะ จะเร่งตัวขึ้นต่อจากนี้ จากการออกพันธบัตรรัฐบาลพิเศษระยะยาวจำนวน 1 ล้านล้านหยวน ข้อที่ 4 นะคะ ปัจจัยภายนอกที่กดดันเบาบางลง โดยเฉพาะเรื่องเฟดและการเลือกตั้งสหรัฐ สุดท้ายกับ 3 บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อ 1 ทยอยเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นมากขึ้น โดยใช้โอกาสที่ตลาดผันผวนสูงในการ buy on dip โดยเฉพาะหุ้นที่ยังมีการเติบโตของกำไรสุทธิแข็งแกร่ง ผ่านกองทุน T-Brand ที่ได้ประโยชน์จากทั้งหุ้นกลุ่มเทคตัวใหญ่ที่เติบโตดี และหุ้นกลุ่มคอน sumer ที่มีส่วนแบ่งการตลาดสูง โดยเฉพาะแบรนด์ดังจากฝั่งยุโรปที่ครอบครองตลาด Luxuries ข้อที่ 2 นะคะ แนะนำเพิ่มการลงทุนในหุ้นกลุ่มการเงินสหรัฐ ผ่านกองทุน TUS Fin เพื่อกระจายความเสี่ยงเข้าหุ้นกลุ่ม Value ที่อาจได้ประโยชน์จากการทำ Stock Rotation ในระยะสั้น หลังเฟดเลื่อนการลดดอกเบี้ยออกไป รวมถึงรองรับสถานการณ์ดอกเบี้ยสหรัฐที่จะทรงตัวในระดับสูงนานกว่าคาด ข้อที่ 3 นะคะ ลดสัดส่วนการลงทุนใน K-Prop I ที่ค่อนข้าง sensitive กับการเคลื่อนไหวของ Bond Yield โดยการปรับลดดอกเบี้ยที่ช้าลงและน้อยกว่าที่คาดก่อนหน้านี้ จะทำให้ส่วนต่างเงินปันผลนะคะ กับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลแคบลง ซึ่งอาจกดดันราคากลุ่ม REITs ได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ